ถ้าเป็นช่วงอากาศหนาวเนี่ยก็ต้องระวังนอกจากโควิดนะคะก็ต้องระวัง PM 2.5 เลยค่ะความอันตรายของมันก็คือมันทำหน้าที่คล้ายๆรถบรรทุกถ้าเกิดว่าในสิ่งแวดล้อมนั้นเนี่ยมันมีสารพิษ อยู่มันอาจจะเกาะเจ้ารถบรรทุกเนี่ยเข้าไปในร่างกายเราแล้วเนื่องจากว่ามันมีขนาดที่ค่อนข้างเล็กมันก็จะทำให้มันมุดเข้าไปในจมูกในปอดเข้าไปในเส้นเลือด ที่เส้นผมเราใช่ไหมคะเราเห็นว่ามันเล็กแล้วแต่จริงๆเจ้า PM 2.5 มันเล็กกว่านี้อะค่ะบางทีบ้านที่มีประตูหรือว่าอะไรที่เป็นขอบประตูมันก็ยังสามารถเล็ดลอดเข้ามาในบ้านได้เช่นกัน จริงๆแล้วช่วงนี้เรากังวลเกี่ยวกับโควิดใช่ไหมคะแต่ว่าอีกอันนึงที่มันสามารถแทรกเข้าไปได้ทุกที่เลยในบ้านก็ยังได้เนี่ยก็คือ PM 2.5 มันแทรกเข้ามาในบ้านเราได้เลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันมีปริมาณที่มากมากเกินเนี่ยอาจจะก่ออันตรายได้อย่างเช่นถ้าเกิดว่า คนไข้เป็นหอบหืดอยู่เดิมแล้วมีตัวนี้เป็นตัวกระตุ้นเวลาสูดไปมากๆก็อาจจะทำให้หอบหืดกำเริบได้ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงแถวๆฤดูหนาวลมหนาวๆพัดมานี่ก็เริ่มที่จะมาละถ้าเกิดว่าใครมีเครื่องกรองอยู่ที่บ้านเนี่ยลองไปเปิดแล้วก็ลองดูว่าตัวเลขมันเกินไหมนะคะแล้วก็เปิดกรองด้วยก็ได้ยิ่งดีนะคะ ถ้าเกิดว่ามันสะสมไปมากๆใช่ไหมคะก็คืออยู่ที่ว่าตัวฝุ่นเนี่ยค่ะถ้าเกิดว่ามันมีตัวสารก่อมะเร็งเข้าไปบางอย่างมันก็จะมีตัวสารก่อมะเร็งปอดมันก็อาจจะทำให้มีปัญหาเกี่ยวกับมะเร็งปอดได้ในระยะยาวหรือว่าบางคนเนี่ยถ้ามันเข้าไปในเส้นเลือดเยอะๆปริมาณเกินเนี่ยก็อาจจะส่งผลต่อโรคอื่นๆได้เช่นกัน วิธีป้องกันนะคะก็คืออันดับแรกเลยก็คือสำรวจดูก่อนสมมุติว่าเราจะไปที่ที่ใดที่หนึ่งให้เราสำรวจดูก่อนว่าที่ที่นั้นเนี่ย ตัวเจ้าตัว PM 2.5 มันเยอะไหมตามช่วงเวลาและตามวันดังกล่าว แต่ถ้าเกิดว่าเรามีความจำเป็นที่จะต้องไปก็ควรที่จะพกอุปกรณ์ป้องกัน ถ้าดีที่สุดก็คือกลุ่มของตัว หน้ากากที่อย่างเช่นกลุ่มของ N95 ที่สามารถกรองได้ดีนอกจากมันจะเข้าไปในทางเดินหายใจเนี่ยมันอาจจะโดนตาก็ได้เหมือนกันพกแว่นไปเผื่อก็ได้เป็นแว่นคล้ายๆแว่นกันลมอะค่ะแบบที่ใส่แล้วเป็นครอบไปเผื่อด้วยก็ดีถ้าเกิดเราเป็นโรคหอบหืดมีโอกาสที่เราไปโดนแล้วมีโอกาสที่จะกำเริบขึ้นมาอันนี้ก็แนะนำว่าควรจะ พกยาไปเผื่อหรือถ้ามากกว่านั้นก็พกโทรศัพท์ไปด้วย1669ถ้าเป็นเยอะมากอะไรอย่างนี้เป็นต้นดีที่สุดคือหลีกเลี่ยงแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือหลีกเลี่ยงการก่อฝุ่น PM 2.5 อย่างเช่นการจุดธูปอะไรต่างๆบางคนชอบจุดในบ้านเพราะฉะนั้นบางทีไม่ใช่อยู่ข้างนอกหรอกในบ้านเรานี่แหละแล้วเราก็ไปจุดแล้วเราก็ไม่รู้ว่า มีทั้งฝุ่นมีทั้งสารพิษอะไรเป็นต้นก็คือลดการก่อหลีกเลี่ยงการเผชิญหาอุปกรณ์ป้องกันที่เหมาะสมถ้ามีปัญหามีภาวะแทรกซ้อนก็พบแพทย์ค่ะ